ดูนะ จะบอกทีละขั้นตอน ก่อนอื่น เราต้องไปโหลดแอปอันนี้มาเด้อ นี่เห็นไหมเห็นไหม นี่นี่เดี๋ยวเลื่อนให้ดู ชื่อแอปว่า W E P A Y แอปนี้นะ แอปนี้ นี่นี่ และอย่างที่สอง เราต้องมีแอป Wallet ด้วย นี่นี่ เรามีแอป Wallet ด้วย อย่างแรกเลยนะ ที่เราต้องทำ ก็กดเข้าไป หลังโหลดเสร็จ กดเข้าไปในนี้ เครื่องมันจะช้าหน่อย กดเข้ามาแล้ว มันจะ มันจะเป็นหน้าแบบนี้เนาะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเติม เติมเงินเข้าไปก่อน วิธีเติมเงินก็ นี่นี่ Wallet ที่เองเพิ่งโหลดมาไม่ใช่อันบนนะ อันสุดท้าย มันจะเขียนว่าโอนเงินระหว่างบัญชี แต่ว่าจะเสียค่าธรรมเนียบ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราจะโอนเงิน เราก็กดเข้าไปในนี้ พอเข้ามาปุ๊บ เราก็ใส่จำนวนเงิน สมมุติเราจะใส่หนึ่งร้อย งั้นกดเข้าไป แล้วก็รอมัน เดี๋ยวมันจะเด้งเข้าไปนี่ เห็นไหม มันจะเด้งเข้าไปใน wallet ของเอง แล้วเราก็ใส่จำนวน ถ้าใส่ถูกเราก็กดโอนเงินปั๊บ พอ พอเองกดโอนเงินปุ๊บ แต่พี่ไม่มีเงิน พี่ไม่โอนหรอก พอกดโอนเงินปั๊บ แล้วเราก็ปัดทิ้ง เราก็เข้ามาในหน้านี้ แล้วเราก็กดกลับ พอกลับมานี้เงินก็จะขึ้นตรงนี้ ขึ้นไอ้ตรงนี้ เห็นไหม ยอดเงินคงเหลือของเรา พอมันขึ้นตรงนี้แล้ว เองจะเติมเงิน เองก็กดเข้าไป ถ้าจะเติมพวกย่อยๆ ยี่สิบบาท สามสิบบาท อะไรก็กดเข้ามานี่ บัตรเงินสด เห็นไหม บัตรเงินสดกดเข้าไป นี่มันจะขึ้นอย่างนี้ จะเติมในโหมดไหน จะเติมของอะไร สมมติเราจะเติมการีน่า เราก็กดเข้าไปในการีน่า นี่ แล้วเราก็กด จะเติม ยี่สิบบาท เราก็กด จะขึ้นมาใบอย่างนี้ ให้เรากดซื้อ แต่พี่ไม่มีตังค์ไม่ถึงนะ ตังค์ไม่ถึงเลยต้องกดกลับก่อน พอเรา พอเราซื้อแล้ว ซื้อบัตรแล้ว เราก็รอเขาจะส่งข้อความมาล่าสุด นี่ล่าสุดเห็นไหม เห็นล่าสุดหรือเปล่า เห็นไหมยอดเงินเข้า แต่มันไม่ใช่อันนี้นะ อันนี้รอยเติมเงินเข้า แต่ถ้าว่าเราจะมาดูว่าเรา อะไรวะ ว่า ว่าเราได้ซื้อยัง กดเข้ามาดูในกล่องข้อความ นี่เห็นกล่องข้อความไหม นี่คือเราซื้อแล้วนะ เราเห็นมันเขียน ยู ไอ ดี password ไหม ที่ว่าเลข สิบสาม ตัว สิบสาม หลัก เห็นแล้วนะเนี่ย หกเจ็ดศูนย์สอง ห้า ห้าเจ็ดเจ็ด หกสี่สามสี่ ห้าสามหนึ่งเก้าแปด เนี่ย เห็นไหม แล้วเราก็กดกลับ กลับมางี้ แล้วก็กดเข้าไปใน กดเข้าไปในเว็บ แล้วก็ให้เราพิมพ์ว่าเติมเกม พี่พี่เติม พี่พิมพ์ไว้แล้ว นี่ กดเข้าไป มันจะขึ้นมาแบบนี้ เราก็กดเข้าไปเลย Garena ถ้าเราเติมของ Garena นะ กดเข้าไปรอสักครู่ มันก็จะเด้งขึ้นมาหน้านี้ เราก็กากบาทออก เราจะเติม Free Fire เราก็กดเข้ามา แล้วเราก็ใส่ ยู ไอ ดี ของเราที่เราอยากใส่ เราก็ใส่ อันนี้เป็น ยู ไอ ดี ของผู้ที่เติมนะ เราก็กดเข้ามา นี่นี่ เราตอนนั้นเราซื้อใน Garena ใช่ไหม เราก็กดเข้ามาใน Garena นี้มันจะขึ้นมา เราก็กรอกรหัสเลข สิบสาม หลัก อันที่ยาวๆเลขยาวๆนั้นน่ะ นี่ ยี่สิบบาทเห็นไหม จะมีโบนัสบอกอยู่ ถ้าเราเติมแล้ว เราก็กดออกได้เลย เออ ลืมบอก ลืมบอก ถ้าสมมุติเราเติมเสร็จ เติม ยู ไอ ดี ของคนอื่น มันจะ มันจะขึ้นมา มันยัง มันยังจะเป็น ยู ไอ ดี ของคนอื่นอยู่นะ เราต้องกด เราก็ต้องกดเข้าไปในขีดอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ย เห็นไหมตัวจี๊ด เราก็ต้องกดออก กดออกจาก ยู ไอ ดี ก่อนของผู้เล่น เห็นไหม กดออกจาก ยู ไอ ดี ผู้เล่นเสร็จแล้ว ก็แค่นั้นแหละ